วันนี้นะครับมาดูวิธีการ ติดตั้ง เครื่องเจาะหินนะครับ เครื่องเจาะหินชนิดนี้เราเรียกว่าเป็นแบบ rotary สังเกตดูนะครับตัวที่ช่างกำลังหมุนอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของเราจะต้อง ใส่ก้านเข้าไปในหลอดนี้นะครับเป็นแท่งตัวนี้นะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในการเจาะเนี่ยเราจะใช้เจาะเป็นก้านเจาะก้านเหล็ก ซึ่งก้านเหล็กเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1 เมตร จะมีความยาวอยู่ประมาณ 1-3 เมตรแล้วแต่เขาทำมานะครับแต่ในการเริ่มเนี่ยเราจะต้องใส่ ข้อต่อนะครับข้อต่อไปก่อนเพราะว่าเหล็กแต่ละท่อนเนี่ยมันจะมีข้อต่อนะเพราะฉะนั้น อันนี้นะครับเราจะมาประกอบ ชุดก้านเจาะกันตัวนี้เราเรียกว่า เรียกอะไรเนี่ย
ข้อต่อตรง
ข้อต่อตรงก็คือเอาข้อต่อตรงเนี่ย
หรือ ก็ได้
ไปใส่ใน ตัวจับของเครื่องเจาะหินพี่ใส่ไปเลยครับ ปั๊บทีนี้เราก็จะประกอบแล้ว ตัวน็อต3เนี่ยก็คือไปจับตัวข้อต่อตรงเนี่ย
อะไรนะ
เพื่อตัวข้อต่อตรงเนี่ยมันจะเป็นตัวต่อของ
ขันเลยนะ
จะต้องแน่นกระชับไม่ขยับ
เพื่อจะได้ไปต่อสำหรับก้านเจาะต่อไปซึ่งก้านเจาะเนี่ย ก็จะใช้วิธีการต่อทีละเม็ดทีละเม็ดนี่เราก็จะประกอบเครื่อง เจาะหิน ทีนี้เดือยก็จะเข้าไปในนี้ละ ข้อต่อตรงก็จะเข้าไปในนี้ละ
เดี๋ยวดูฟันมันด้วยนะครับ ฟันเดี๋ยวผมไปตัดเครื่องให้ลูกพี่
พอเราประกอบตัวข้อต่อเข้าไปในตัวจับแล้วนะครับทีนี้เราก็มาเริ่มสตาร์ทเครื่องนะฮะ เพื่อเราจะได้ใช้ตัวควบคุมนะครับ ไอตัวปุ่มเนี่ยมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับมีแบบ ไปหน้าหรือว่าไปซ้ายขวานะครับเพิ่มแรงดัน เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับมันจะต้องสัมพันธ์กันนะครับเพราะว่าตัวจับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกระบอกไฮดรอลิกนะครับเราสามารถ นะครับยกเทคนิคนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะใช้ตัวไม้หมอนนะไม้ตรงนั้นเห็นไหมฮะที่ช่างขยับเนี่ย ตัวไม้ตัวนี้เนี่ย จะเอาไว้รองนะครับเพื่อจะได้ใส่น็อตนะฮะ ตัวหัวที่เราตั้งไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตทุกๆตัวนะครับแล้วก็ จะใช้ปุ่มของเครื่องเนี่ยทำการขยับ
ต้องใส่แว่นละ
แล้วก็ คนก็จะทำการใส่น็อตไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนกันโอก็ใส่แล้วพี่
ประโยชน์ของการรองไม้หมอนนะครับก็คือว่าก็คือ จะช่วยยกให้ตัวเครื่องเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ มีพื้นที่ที่จะ ใส่ตัวก้านได้สะดวกยิ่งขึ้นตัวนี้ทุกคนก็กำลังช่วยกันใส่น็อตนะครับ เดี๋ยวพอตัวน็อตเสร็จเนี่ยนะครับเราก็จะทำการ ใส่ก้านนะครับใส่ก้านแล้วก็ตัวก้านก็จะติดกับ เครื่องสูบน้ำนะครับตัวนี้จะเป็นการเจาะระบบ wet process นะครับ พอ เครื่องก็จะหมุนนะครับหมุนแล้วก็น้ำก็ฉีดไปด้วยนะครับ ตรงปลายของเครื่องเนี่ยเราจะมีหัวเจาะนะครับที่เราเรียกว่าหัวเจาะเพชรนะครับตัวเจาะเพชรเนี่ยก็จะหมุน เจาะหินไปนะครับนำทางไปนะครับถึงตำแหน่งที่เราเจาะแล้วจากนั้นเราก็จะใช้ตัวที่เราเรียกว่า SPT นะครับ SPT ตอกเก็บตัวอย่างนะครับ
สวอป
การตอก
สปิสปูนสปริง
เนี่ยก็จะตอก3ช่วงนะครับช่วงละ15นะครับ15 3ช่วงในการนับโบเขาเนี่ยเราจะนับ2ช่วงหลังนะเป็นค่าโบเขา ครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับเทคนิคการใส่ก้านนะครับไขก้าน เรามีข้อต่ออยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็เอาก้านนี้ก็จะมีเรา มีเกลียวนะครับมีเกลียวไว้แล้ว เราก็ใส่ไปนะครับแล้วก็ให้เกลียวเนี่ยมันไปต่อกับตัวก้านก็คือตัวที่หนีบไปแล้วนะครับ ก็หมุนไปนะครับหมุนไปปั๊บเนี่ยพอก้านมันได้นะครับมันได้ปั๊บเนี่ย พอแน่นนะฮะแน่น ที่ต้องโยกดูหน่อยนะครับว่าแน่นหรือเปล่าถ้าไม่แน่นก็ต้องใส่มันลงล็อกนะครับ ทีนี้นะครับ พอเราใส่ก้านเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเช็คระดับอีกทีนะครับเครื่องเจาะของเราเนี่ยต้องไล่ระดับนะฮะต้องมีการดูว่าจะในการได้ระดับก็คือมีการหนุนนะครับหนุนไม้เข้าไปการหนุนไม้นี่ก็มีข้อดีนะครับก็คือ
หา
ทำให้ก้านทำให้เครื่องยกของเราสูงขึ้นนะครับทำให้เราสามารถใส่ก้านได้มากขึ้น ทีนี้ก็จะมีการปรับระดับนะครับว่าให้เครื่องของเราเนี่ยอยู่ในระดับนะครับโดยเราดูที่ตัว ฟองน้ำนะครับตัวที่ทำระดับแล้วก็มีแต่ต้อง มีการปรับไม้นะครับให้สูงขึ้นหรือต่ำลง
มดนี่กัดได้ทุกคนแล้วเนี่ย
นะครับก็ จะต้องมีการเสริมนะครับหรือตัดนะครับเพื่อให้มันได้ระดับนะครับก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับจน เครื่องเจาะของเราเนี่ยได้ระดับ
นะครับ
เมื่อเครื่องเจาะนะครับได้ระดับแล้วเนี่ย
ตัวนี้เราก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ตลอดเวลานะครับ
เราก็มา
จะมีการปรับขึ้นปรับลง
คลายน็อตนะครับไอตัวน็อตตัวนี้นะครับที่มันจับก้านเนี่ยนะครับเราก็ทำการยกขึ้นยกลงได้นะครับ
นะครับเราก็สามารถยกขึ้นได้อีก
ถ้าเราจะต่อนะครับเราก็ทำการหมุนเข้าหมุนออกตรงนี้นะครับนะอยากจะคลาย
แล้วก็หมุนให้แน่น
หรืออยากจะให้มันแน่นนะครับ ก็อยู่ที่เกลียวนะครับหมุนเข้าหมุนออกตรงนี้
แล้วก็ยกขึ้น
ก็จะต่อไปทีละก้านแบบนี้นะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับทีละก้านถ้าเกิดว่าเราต้องเจาะลึกมากนะครับ
ตัวนี้มันจะยกขึ้นได้ก็ประมาณเกือบเมตรหนึ่ง เกือบเมตรหนึ่งนะฮะ
เราก็จะต้องต่อก้านไปนะครับสมมติว่าก้านเรานะครับ เราเจาะ10 เมตรนะครับเราก็ต้องต่อตัวนี้
อันนี้ก็ขั้นตอนนะครับขั้นตอนการ
ถือว่า 3 เมตรก็ต้องต่อประมาณ 3ก้าน9 เมตรนะครับแล้วก็บวกอีก 1 ก้าน1
ปรับแล้วก็การต่อก้าน
เมตรแบบนี้นะครับ จนไปถึงระดับที่เราต้องการทีนี้
นะครับ เราก็
วิธีการก็แบบนี้นะครับก็ใช้ตัวนี้ตลอดนะครับทั้งคลายเข้าคลายออกแล้วก็
นะครับหมุน
ไอ้เทคนิคการหนุนไม้เนี่ยก็คือนะครับ
แล้วก็
ก็จะใช้ในการ ปรับเปลี่ยนก้านด้วยนะครับ มันจะได้มีที่รอง เพราะถือและเบื้องตรงนะครับว่าการเจาะเนี่ยช่างแต่ละคนก็จะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น
ก้านของเราเนี่ยก็
ก็ดูว่าเทคนิคไหนดีนะครับก็ลองไปทำ
จะต่อขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับต่อขึ้นไปเรื่อยๆ
พอเราได้นะครับ ตัวนี้เราตอกแบบ wet process นะครับ เพราะฉะนั้นจะต้องมีการฉีดน้ำด้วย
ใช้ค้อน
นะก็คือเราก็จะใส่ข้อต่อนะครับ ที่เราเรียกว่าข้อต่อตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะก็คือ
อันนี้ตัวที่จะต่อกับเครื่องปั๊มน้ำ
เราก็จะเอาน้ำนะครับ ปั๊มมาใส่ในท่อนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะประกอบอยู่ด้านบน นะครับ ตัวนี้ลักษณะมันจะพิเศษหน่อยนะครับ ว่าตัวก้านบนตัวก้านห
เห็นไหมทุกอย่างก็จะใช้เกลียว
มุนนะครับ แต่ว่าตัวน้ำนี่ไม่หมุนนะครับ มันจะมีฟรีอยู่ด้านบน เราก็ต่อก้านเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาก้านนี้ไปใส่ในเครื่องเหมือนกัน
จะอยู่ในนู้น
แล้วตัวนี้นะครับเราก็มีการต่อสายยางนะครับกับปั๊มน้ำนะครับ
โชคดีนะตัวนี้ปั๊มน้ำอยู่ไม่ไกล
ปั๊มน้ำเนี่ยเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็จะมาต่อกับตัว ก้านตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก้านตัวนี้ก็จะถูกติดตั้งไว้บนเครื่อง นะครับ ตัวข้อต่อเนี่ยก็จะช่างเขาจะไปติดไว้ด้านบนนะครับ โดย จะมีท่อน้ำนะ ท่อน้ำที่เราจะต่อจากปั๊มน้ำมาแล้ว ตัวนี้เจาะแบบ wet process นะครับ ก็เจาะไปนะครับ แล้วก็ปั่นน้ำไป นี่นะครับ กำลังประกอบนะครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็จะเริ่ม ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ เราก็ติดเกจวาล์วไว้วัดตัว น้ำที่มาจากปั๊มน้ำด้วยนะครับ
มีเกจของน้ำเข้าน้ำออกไง
ก็คือวัดแรงดันของน้ำได้
ซึ่งตัวปั๊มน้ำเนี่ย
ใช่วัดได้ด้วยกรณีที่เรา test pressure บางครั้งเรา
เราก็กำลังติดตั้งอยู่
test น้ำมีใช้ test pressure
ตอนนี้นะครับเราก็ทดสอบ ปั๊มน้ำนะฮะ เดี๋ยวก็จะปั๊มมาใส่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้วิธีการ wet process นะครับ ก็เจาะลงไปเรื่อยๆ ฉีด